ช่วง ยี่สิบ นาฬิกาที่ผ่านมาครับเกิดไฟป่าบนเขาภูสิงห์อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์โดยเพลิงได้ลุกลามอย่างรวดเร็วสร้างความเสียหายไปแล้วกว่า หกสิบ ไร่ บริเวณดังกล่าวยังอยู่ติดกับชุมชนและสถานที่ราชการทำให้เจ้าหน้าที่ต้องเร่งเข้าดับไฟส่วนสาเหตุยังไม่ชัดเจนว่าเกิดจากฝีมือมนุษย์หรือว่าธรรมชาติ
งานในพื้นที่ครับต้องช่วยกันหาสาเหตุแล้วก็ดับไฟกันหูใช้เวลานานทีเดียวนะครับดูสภาพอันนี้เป็นภาพมุมสูงนะครับว่าเหตุการณ์ไฟไหม้ป่านี่นะครับมันรุนแรงขนาดนี้แล้วมลภาวะเอ่ยเอ่อ เอ็ม พี อะไรนะ พี เอ็ม สองจุดห้าเอ่ยนะครับอะไรต่างๆนะครับ
พี เอ็มสองจุดห้า
เออนี่ฮะภูสิงห์เนี่ยนะครับสามวันแล้วนะคุณรัชนี
ป่าภูสิงห์เป็น ป่าชุมชน มีพื้นที่ สามพัน กว่าไร่ นะสำหรับวัดภูสิงห์ก็ตั้งอยู่บนไหล่เขาภูสิงห์ ทางด้านทิศใต้ นะครับสภาพป่าเรียกว่าเป็นป่าเบญจพรรณหรือป่าชุมชนโดยรวม มีต้นไม้หลายๆอย่าง ในขณะเดียวกันก็อาจจะมี ก็เรียกว่าเป็น เห็ดเป็นอะไร นะที่ชาวบ้านสามารถขึ้นมาเก็บ เป็นอาหารหรือว่ามาเป็นอาชีพได้ ยี่สิบกว่าปีเนี่ย ก็คือขึ้นมาแล้วก็มาเจอปัญหาเรื่องนี้เลย ก็มาศึกษาว่าปัจจัย หรือต้นเรื่องมันเกิดจากอะไร ก็มาพบว่าเกิดจากคน การดับไฟจริงๆสู้กับไฟก็คือ ถ้าไฟมาจริงๆการสื่อสารนี่เป็นเรื่องที่หนึ่ง วัดก็ต้องสื่อสารกับท้องถิ่นท้องที่อะไรต่างๆช่วยกัน ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านทางเทศบาลอบตก็มาช่วยกันรถ ดับเพลิงต่างๆหน่วยงานไหนมีก็ต้องมาช่วยกัน นะครับมีอาจจะมีปัญหาว่ารถเนี่ยขึ้นได้ข้างบนบางบางคันอย่างเงี้ยครับบาง คันที่ขึ้นไม่ได้ก็ต้องอยู่แนวล่างก็ช่วยกันทั้งสองฝ่าย มีการใช้โดรนบินโดรนเดี๋ยวนี้มีโดรน บินไปให้รู้ว่ามันมันจุดเกิดมันอยู่ตรงไหน
ความเชื่อของคนที่หาอาหารจากป่านำมาซึ่งสาเหตุหลักของไฟป่าที่เกิดขึ้นที่ภูสิงห์ ความเสียหายจากไฟป่านำมาซึ่งความพยายามของคณะสงฆ์และชาวบ้าน รวมทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และหน่วยงานเอกชนและหลายภาคส่วน ได้หันมาร่วมกันวางแผน วางแนวทางป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าที่เกิดขึ้น และนำมาซึ่งการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนจนถึงปัจจุบัน
เมื่อเกิดไฟป่าส่วนมากก็จะอยู่ที่เทศบาลโนนบุรีเรานะฮะที่เป็นศูนย์ป้องกัน ก็ได้มอบหมายให้ฝ่ายป้องกันของเทศบาล standby ไว้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เมื่อมีปุ๊บได้รับข่าวสารจากพี่น้องในเขตเทศบาลก็ดี หรือทางวัดก็ดีหรือที่แจ้งมาก็ดีเราก็รีบนะฮะรีบ รุดประสานท้องถิ่นที่อยู่ใกล้เคียงระดมทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านฝ่ายท้องถิ่นท้องที่ช่วยกันนะฮะในการดับไฟป่าอย่างอย่างรวดเร็วต้นเพลิง ทุกทุกครั้งที่ผ่านมาก็ไม่ได้ไม่ได้ขยายวงกว้างทุกปีนะฮะ
ภูสิงห์เป็นแหล่งต้นกำเนิดอาหารป่านานาชนิด เพราะภูสิงห์เป็นป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์ นอกจากแหล่งอาหารป่าที่สำคัญแล้ว ภูสิงห์ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของอำเภอสะขันจังหวัดกาฬสินธุ์ ความอุดมสมบูรณ์ของอาหารที่มีอยู่ในภูสิงห์เป็นต้นกำเนิดของไฟป่าที่เกิดขึ้นทุกปีที่ภูสิงห์ และเมื่อทุกครั้งที่เกิดไฟป่า ก็จะเกิดการร่วมแรงร่วมใจกันของพี่น้องชาวอำเภอสหัสขันธ์ไม่ว่าจะเป็นคณะสงฆ์ชาวบ้าน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รวมทั้งภาคเอกชนต่างๆ ต่างร่วมมือร่วมใจกันผนึกกำลังที่จะป้องกันไฟป่า ป้องกันการลุกลาม และป้องกันการสูญเสียของไฟป่าที่จะทำลายภูสิงห์ นั่นเป็นเพราะว่าทุกคนต้องการที่จะรักษาคลังอาหารแห่งนี้ รวมทั้งรักษาแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของภูสิงห์ให้อยู่คู่สหัสขันธ์นานเท่านาน เป็นมรดกลูกหลานสืบไป